ไป ชั่วลูกชั่วหลานแหละนะครับคำโบราณนะครับ นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคำโบราณเหล่านี้นะฮะ ปู่ย่าตายายเราก็เขาก็ได้สืบสานมาจากที่ ก็ถ่ายทอดมาเรื่อยๆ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 ใช่ปะจนมาถึงปัจจุบันแม้ปัจจุบันก็ยังใช้คำโบราณโบราณอยู่นะครับก็ยังใช้คำโบราณโบราณเข้าข่ายคำโบราณโบราณหมดเลย คือคำโบราณโบราณผมยังคิดว่า คนสมัยก่อนนะฮะคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะครับเขาในมุมมองของคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะผมว่าเขาฉลาดกว่าคนสมัยนี้ด้วยซ้ำไป จริงๆนะครับ ถ้าไม่งั้นคงไม่มีคำเหล่านี้ขึ้นมาได้หรอกจริงๆนะ จริงๆผมเชื่ออย่างนั้นผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมเชื่ออย่างนั้น นะครับ น้องจรัญสวัสดีคุณจรัญสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดุษสวัสดีครับนะเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ไม่เห็น เลี้ยงไปเลี้ยงมานะ พี่เลี้ยงน้องๆมาก็ไม่เคยเห็นก็เอากระแถวบ้านโอ้ยต้องมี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 นะต้องมีต้องมีนะ นะครับผมนะพี่เห็นแต่ บางบ้านเขาแขวน อ๋อพี่ดุษสวัสดีค่ะนะครับผมนอนจากพี่ยุพินจ้านะน้องยุพินสวัสดีจ้าจากพี่ดุษจ้าเยอะๆขอบคุณมากครับที่ถามพี่ดุษนี่ไงถามพี่ดุษนะพี่ดุษรู้นะถามพี่ดุษนะบางทีพี่ดุษอาจจะรู้นะรู้ดิบอกว่าให้ถามพี่ดุษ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 นะพี่ดุษ ทำไมเวลาเด็กแรกเกิดอ่ะทำไมเขาถึงได้แขวนปลาตะเพียนให้เด็กดูฮะตอนนอนนะพี่ ถามเพื่อความรู้ถามเพื่อความรู้ นั่นแหละ ช่วยกระจ่าง ช่วย ให้คำกระจ่างกับพี่ยุพินก็หน่อยสิ <laughs> เผื่อว่าตอนสมัยเด็กๆนะตอนสมัยเด็กๆพี่ยุพินเขาไม่เคย เขาไม่เคยนี่ไงนะเขาไม่รู้ไง เขาไม่รู้นะเขาไม่รู้ นะครับ <chuckles> นะครับ <chuckles> นะพี่ <chuckles> เขาหลอกเด็กเอ้าเขาหลอกเด็กเหรอ เอ้าแล้วยังไงแล้วหลอกเด็กยังไงพี่ไม่เข้าใจ หลอกเด็กหลอกเด็ก ยังไงอะ หมายถึงว่า <chuckles> หลอกเขาหลอกเด็กเหรอ เออไม่ใช่หลอกเด็กเดียวพี่ ไปไปมาจะหลอกผู้ใหญ่ด้วยสินะคุณเถอก็อยากรู้ด้วยแหละวันนั้น <chuckles> โอ้ย <chuckles> เออ <chuckles> อะไรยังไง <chuckles> เออ เออ เออสวัสดีครับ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 พี่แดนนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณยุปีนสวัสดีครับนะแบบนะแบบใช่ว่าอ๋อจะพี่ดุลบอกว่าแบบนะครับผมเนาะพี่ดุลสนีสวัสดีจ้านะจากพี่แนนนี่จ้านะสบายดีค่ะคุณแนนนี่นะครับผมเนาะจากพี่จุปินจ้าหัวเราะอะไรคะก็หัวเราะเรื่องปลาตะเพียนนั่นแหละ อยากรู้ว่าคนสมัยก่อนทำไมถึงเอาปลาตะเพียนมาแฝงให้เด็กดูนะฮะนะฮะ <giggles> เป็นแบบไม่เข้าใจเหมือนกันพี่ดุด แบบว่าไงอะ แบบยังไงพี่แบบ คือตรงนั้นมีความหมายอะไรมีความหมายอะไรพิเศษไหม พี่ดุด คือความหมายของ ของคนเฒ่าคนแก่อยากรู้จริงว่ามีความหมายอะไรบ้างป่ะ ตรงนั้นน่ะผมว่าต้องมีมั่งเลยนะ นะฮะ <giggles> คุณแอนนี่มาช่วยอธิบายหน่อยค่ะ <chuckles> แล้วพี่แดนนี่ก็จะรู้ไหมเนี่ยเออ <giggles> เออ เอาอาหารให้ปลาสีสันคนชอบดู <chuckles> ตีแท้น่ะ <giggles> เททั้งถุง <giggles> ดูเป็นล้านวันละโอ้ย <giggles> เออ <giggles> เททั้งถุงก็เจ๊งอะดิพี่เออจริงเลยเชียร์นะ <giggles> นะครับ พี่ดูพี่โดดยังให้คำตอบน้องยังให้คำตอบน้องไม่หมดเลย นะฮะ <giggles> เราเรียกปลาอื่นได้ไหมอ่ะอยากรู้อ่ะอยากรู้อ่ะเออพี่แนนนี่พี่แนนนี่ถามพี่แนนนี่ก็ได้เออพี่แนนนี่ก็น่าจะรู้มั้งน่าต้องรู้สิ เออพี่แนนนี่อ่ะ <chuckles> พี่แนนนี่รู้เปล่า <chuckles>